โอ้สวย
รู้ยังทำไมไอ้
โอ้สวยมากเลยอะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เสียงดังไปไหมเสียงลม วันนี้เปิดกล้องที่อุทัยธานีนะคะกำลังจะเดินทางไปที่แก่นมะกรูดค่ะอำเภอบ้านไร่นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของจังหวัดอุทัยธานีนะคะ จะพาทุกคนไปชมดอกไม้ อันนี้เปิดกระจกรถแล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศการเดินทางนะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็เป็นเส้นทางที่เราจะไปกันนะคะ อันนี้จะเป็นถนนอำเภอบ้านไร่แก่นมะกรูดนะคะนี่ดูบรรยากาศวันนี้วันที่ 9ทุกคน วันที่ 9 มกราคมนะคะ เมื่อวานเราอยู่ที่ชัยนาทนะ คือวันนี้เข้าอุทัยธานี มันไปชัยนาทไปลพบุรีด้วยแหละ ทุกคนไปดูภาพแล้วก็วันนี้มาอุทัยธานีพาทุกคนไปชมบรรยากาศที่แก่นมะกรูดค่ะ เขาบอกว่าจะมีงานดอกไม้นะ เพราะว่าแบบบรรยากาศจะดีมากแล้วก็อากาศเย็นๆหน่อย ดอกไม้จะสวยมากเราจะไปดูว่ามันจะสวยแค่ไหนเนาะ อันนี้ข้างทางอะไรวัดสันติวัน ถนนสวยอ่ะทุกคนค่ะ นี่พาทุกคนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ สวยงามมากทุกคน เดี๋ยวดูข้างทางตรงนี้นะ นี่มีภูเขาด้วยแหละ โอ้ยสวยอ่ะทุกคน ธรรมชาติธรรมชาติ สวยไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมคะ นี่เห็นภูเขาไหม อันนี้บรรยากาศของอุทัยธานีนะคะโอ้มีที่ท่องเที่ยวเยอะเลยทุกคน มีสถานที่ชมวิวเยอะเลย นี่ทุกคนงามบอหน้าหนาวหน้าหนาว แต่ไม่หนาวมากนะ เย็นๆค่ะ ไม่ถึงกับหนาวนะคะ ทุกคนข้างหน้านี่ถนนก็สวยมากเลยนะคะ ก็คือว่าสองข้างทางจะเป็นต้นสักค่ะ ทุกคนงามงามงาม อันนี้จะเป็นถนนเส้น3011เขาบอกว่าข้างบนเนี่ย ข้างหน้าเราจะมีแบบทางลาดชัน นี่ทุกคนจะเป็นสวนพฤกษชาติแก่นมะกรูดแล้วค่ะ เราเห็นป้ายแล้วนะคะ เขาบอกว่าอีก26 กิโลเมตร เราจะมุ่งหน้าไปที่บ้านใต้แก่นมะกรูดนะคะ เราจะไปดูดอกไม้ ไปดูสวนดอกไม้ เขาบอกว่ามันจะแบบน้องๆเชียงใหม่เลยนะ อันนี้เธอก็ไม่รู้นะ แต่ว่าได้ข่าวมาเยี่ยงนั้น เราก็จะไปตามนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นสัก นี่ต้นสักทุกคนค่ะ ถนนก็จะแบบมินโค้งๆหน่อยนะ แบบชันๆอะทางขึ้นเขาอะค่ะ ว้าว ทางชันหน่อยนะทุกคน นี่แต่สวยๆแบบถนนมันก็จะแบบเหมือนค่อนข้างจะเอส โอ้ย ทุกคนถนนมันสูง <laughs> ถนนมันสูง ทุกคน มันจะมีชมวิวทิวทัศน์อุทัยธานี เขาบอกว่าให้ชม มันมา adventure อีกแล้วทุกคน viewpoint อบจ. Oh my god <laughs> โชเฟอร์เราก็จะแบบว่าได้ใจมากๆทุกคนเรามีโชเฟอร์ <laughs> สุดยอดเลยทุกคนเดี๋ยวเราจะไป <laughs> เดี๋ยวพาไปชมวิวข้างนอกนะ ทุกคนคะจุดชมวิวจุดแรกเลยค่ะ โอ้สวยอ่ะทุกคน งามแงะ อุ้ย อันนี้เป็นจุดชมวิวหลังจากที่เราขึ้นเขามาชันๆเนี่ยทุกคนอุ้ยมีรถด้วย โอ้โหสวย เดี๋ยวพาลงไปตรงนี้นะ นี่เขาเอาหญ้าเทียมมาปูเป็นจุดชมวิวถ่ายภาพค่ะ โอ้ยทุกคนสวยอ่ะ สวยมากอุ้ยได้ยินเสียงเบรกรถไหมทุกคน มีเอียดมีเอียด โอ้โห มีเอียดมีเอียดเมื่อกี้ โหสุดยอดเลยทุกคนค่ะ นี่อบจ.อุทัยธานีนะคะเขาบอกว่าตรงนี้จะเป็น viewpoint นะ ข้างบนเป็นทางชันกว่านี้อีกนะทุกคนดูคันนั้นเขาจะขึ้นแล้วเราก็จะขึ้นไปแบบนั้นนะทุกคน ว้าว ฉันอยากจะเดินลงไป พาทุกคนมาชมวิวบริเวณนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นไปแก่นมะกรูดอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่านี่เขาบอกว่าเป็นจุดชมวิวจุดแรกที่ จะพาทุกคนขึ้นไป นี่ อันนี้แอดอุทัยธานีนะคะ แอดอุทัยธานีมาถึงแล้วจ้ะ อันนี้จะเป็นซุ้ม อากาศดีมากค่ะทุกคน อันนี้ไม่รู้ว่าต้นอะไรใช่ไหมก็ไม่รู้หรอกแต่มันสวยดีค่ะ สวยดีสวยดี อ๋อเขามีเต็นท์ให้จอดรถด้วย ไปกันค่ะทุกคน โอ้โห รถที่ขึ้นไปนี่แบบ โอ้ยทุกคนจะต้องแบบนะ ไปกันต่อค่ะทุกคน ไปกันค่ะทุกคน เราไปกันต่อค่ะ เมื่อกี้ตอนที่ชยาอยู่ข้างบนแล้วก็ถ่ายภาพลงมาก็จะมีรถหลายๆคันขึ้นไปเนาะก็คือ จะต้องมีการชำนาญเส้นทาง พอสมควรเลยนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่านอกจากจะเป็นเลนสวนทางแล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นทางขึ้นลงเขาด้วยนะคะ หักศอกด้วยค่ะทุกคน มันจะมีทางหักศอกด้วยค่ะแล้วแบบสุดยอดมากเลยแล้วแบบ adventure มากกันเราจะไปแก่นมะกรูดนี่สุดยอดจริงๆค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวพาทุกคนไปชมเนาะว่าจะสวยขนาดไหนนี่คือ ทางที่จะเข้าไปแก่นมะกรูดนะคะเขาบอกว่าอีก20 กิโลเมตรนะคะ ทางก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะแบบว่า โค้งๆเขาๆ SS โอ้สุดยอดสุดยอดคนขับ <laughs> คนขับต้องเจ๋งมากๆจะบอกว่าเธอขับเองไม่ได้ <laughs> อย่างนี้ไม่สามารถ ว้าสวย โอ้มีนักปั่นด้วยโอ้โหทุกคน โอ้สุดยอดเลยมีนักปั่นด้วย ไปกันต่อค่ะทุกคน ว้าว ว้าว จุดพักรถอีก500 เมตรค่ะ โอ้วิวสวย ทางชันค่ะทุกคน จริงๆจะบอกว่า เมืองไทยที่เที่ยวเราเยอะมาก แต่ละภาคเนี่ยก็แบบจุดเด่นเขาต่างกันเนาะ วันนี้เราจะบอกว่าอุทัยนี่คือแบบเหนือตอนล่างเลยนะทุกคน บ้านอีทราย นี่เป็นจุดพักรถนะคะ แต่ว่าเราจะไม่พักค่ะ โอ้ย ประเด็นคือทางโค้งแล้วด้วยชันแล้วด้วยยังมีเลนสวนทางอีกทุกคนค่ะ ต้องมีความชำนาญมากเลยนะ โอ้อันนี้ก็สวยทุกคนดูข้างทางตรงนี้ ตรงนี้ถึงอะไรทุกคน สำนักสงฆ์สันติธรรม โรงเรียนบ้านอีมาดอีอะไรเนี่ย เดี๋ยวทุกคน อีมาดอีไซ อีมาดอีไซอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี อ่ะ ไปกันต่อค่ะทุกคน เพราะว่าที่นี่ก็จะเป็นแบบ คือชักไม่เคยมานะคะทุกคนค่ะ ไม่เคยมานี่ครั้งแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าที่นี่ก็จะเป็นหมู่บ้านชาวเขาด้วยแหละ ก็เหมือนกับว่าภาคเหนือตอนล่างอะนะ เป็นครั้งแรกเลยถือว่า โชคดีมากทุกคน นี่ อันนี้จะเป็นธรรมชาติแบบเหมือนทางเลาะเขาอะ ห้วยขาแข้ง มีป้ายห้วยขาแข้งด้วยค่ะ มันก็คือป่าห้วยขาแข้งอะค่ะทุกคน เราต้องถามโชเฟอร์เป็นระยะระยะ <laughs> เพราะพี่เขาจะชำนาญ <laughs> ไม่สามารถมาคนเดียว <laughs> พี่เขาบอกว่าเป็นป่าห้วยขาแข้งพอดีว่าวันนี้จะพาเราไปเที่ยวแบบ ไปกินกาแฟชาวเขาด้วยแหละทุกคนค่ะ มากินกาแฟไกลมาก เอียงนี่ จุดพักกางเต็นท์ เออ เอาสิ นี่บ้านใต้ ไปแล้วไปแล้วนี่ทุกคนนี่สวยโอ้ทีนี้น่าจะมีแบบบ้านพักเยอะมากๆเอ้ยทุกคนเริ่มจะมีที่พักเยอะแยะมากมายอันนี้ศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดอุทัยธานีเราก็จะมาชม วิถีชุมชนกะเหรี่ยงอุทัยธานีอ้าวทุกคนไปชมวิถีกะเหรี่ยงอุทัยซะก่อนว้าว ไปทุกคน ทุกคนเรามาชมวิถีชุมชนกะเหรี่ยงอุทัยธานีเพิ่งรู้ว่า อุทัยธานีมีกะเหรี่ยงแม่ดีน้อยนะทุกคนนี่กะเหรี่ยงแม่ดีน้อยเราต้องไปชมซะหน่อยชมซะหน่อย เขาบอกว่าตลาดกะเหรี่ยงแม่ดีน้อยยินดีต้อนรับ นี่เป็นทางผ่านที่เราจะไปชมแก่นมะกรูดนะคะ นี่ขึ้นอยู่กับกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ ว้าว ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปชมกันนะนี่คือระหว่างทางที่จะไปแก่นมะกรูดนะคะเราก็จะรู้ว่าระหว่างทางในการที่จะไปถึงเป้าหมายเนี่ยจริงๆแล้วอะความสุขมันก็อยู่ที่ระหว่างทางด้วยนี่แหละค่ะทุกคน ไปเลยค่ะ โอ้ตกไม้ สวย มีเต็นท์ด้วยอะเพราะว่าเขาให้กางเต็นท์ได้ เย็นน่ะทุกคนตอนนี้ก็เวลาประมาณ10 โมงนะ10 โมงกว่า มีเต็นท์ด้วย อ๋อเป็นลานกางเต็นท์ให้ด้วยค่ะเป็นโดม แพนกล้องเร็วไปไหมทุกคนมึนหัวไหม สวยอ่ะทุกคนค่ะ อันนี้เป็นจุดชมวิวจุดที่2นะคะที่เชียร์พาทุกคนมา เมื่อกี้ก็จะเป็นจุดชมวิว ของอบจ.อุทัยเนาะที่เป็นบนเขาอะค่ะที่ทางเขาชันๆอ่ะนี่ก็จะเป็นจุดที่2ที่เราจะแวะอุ้ย ตกใจ สะพานไม้ไผ่โอ้ยทุกคนอันนี้สวยมาก เราสามารถนั่งได้แต่ระวังเสี้ยนตำ <laughs> ระวังเสี้ยนตำโอ้ยที่นั่งไม้ไผ่แต่ระวังเสี้ยนตำ อากาศเย็นมากเลยทุกคนไม่ร้อนเลยค่ะไม่ร้อนเลยวันนี้ก็เดือนมกราวันที่9นะวันที่9มกราคม นี่จะมีสะพานอันนี้สวยๆแต่เขาบอกว่าตลาดกะเหรี่ยงน้อยกะเหรี่ยงแม่ดีน้อยแต่ว่าวันนี้เขาไม่ขายอ่ะ เขาไม่ขายของอ่ะ โอ้อันนี้สวยมากโอ้ที่นี่แม่ดีน้อยอุทัยธานี รูปในหลวงรัชกาลที่10นะคะ มันมีสะพานตรงนั้นอะทุกคนเดี๋ยวไปดู สวย โอ้ยอากาศดีอะ ยังมองหากะเหรี่ยงไม่เจอ สงสัยวันนี้ พี่ๆชาวกะเหรี่ยงเขาไม่ได้มาเนาะเขาอาจจะ อยู่ที่บ้านเขาเนาะนี่จะเป็น ตลาด ทุกคนสวยเดี๋ยวเราพาไปเดินสะพานแล้วมันจะ เดินได้ไหมอะทุกคน ไปกันค่ะ ว้าว สวยอะทุกคน อุ้ยต้นอะไรอะ อ๋อ มันเป็นต้นเดียวกันที่ตรงจุดชมวิวเมื่อกี้เลยที่ว่ามันสวยดีไม่รู้ต้นอะไรน่าจะเป็นต้นนี้แน่เลยอะ ดอกแดงๆ ไม่ใช่ดอกแดงๆใบมันแดงๆอะสวย โอ้ที่นี่แม่ดีน้อยอุทัยธานี เออดอกไม้สวยอะ เอออันนี้สวยอันนี้สวยทุกคนสวย ดูไม่เยอะแต่สวยอะอ๋อแล้วมันมีบ้านพักด้วยนะ นี่เดี๋ยวซูมให้ดู นี่เหมือนรีสอร์ทน้อย สวย ต้นนี้ก็สวย
ต่อ
เอา <laughs> ตัวต่อทุกคนต่อ เราต้องไปไกลๆเขาหน่อยนะ เพราะว่าเขาจะมีความเป็นส่วนตัวมาก เอาหายไปไหนแล้ววะ ไปกันค่ะทุกคนไปกันต่อค่ะ
ถ่ายวันนี้ก็จะเห็นไม่ดีน้อย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางกันต่อแล้วนะคะ เพื่อจะไป ที่แก่นมะกรูดกันค่ะ สวยมากทุกคนสวยมาก ถ้าเป็นช่วงที่แบบ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ น่าจะมีคนเยอะกว่านี้เนาะอันนี้ก็คือแต่ว่าตอนนี้อากาศบอกเลยว่าพอดีพอดีมากเลยสบายๆนี่สวยมาก โอเคค่ะทุกคนสำหรับ EP นี้นะคะสำหรับ EP นี้นะเป็นเส้นทางที่จะไปแก่นมะกรูดนะคะเชียร์ขอปิดกล้องไว้ตรงนี้นะคะ จะพาทุกคนชมบรรยากาศรอบๆก่อน สวยมากอากาศดีมากทุกคน เย็นสบายไม่ร้อนมีแดดแต่ไม่ร้อนนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนมาก ๆ เลยค่ะที่ติดตามรับชม ยังไงก็อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปนะว่าแก่นมะกรูดที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ จะสวยงามขนาดไหนเราจะไปชมเทศกาลดอกไม้กันค่ะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ